Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. กูพูดดา มึงพูดจิม ดา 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 กูพูดดา มึงพูดแจ๊ดดา ดา ดา ไอสัตว์มางานแล้วแม่งแต่งตัวเป็นชินโฟเอสเลย พร้อมกันหรือยัง พวกมึงพร้อมหรือยัง เสียงมา ไปพบพวกมันได้เลย DajimDajazz มาเลยสักจะช้า
เมืองไทยมันช่างสุขีหมดยุคแบ่งพรรคแบ่งสีรักกันไปทั้งปัตตภีทั่วแคว้นแดนสยามสามัคคีรวมกันเดินหน้าประเทศไทยฝั่งโน้นฝั่งนั้นฝั่งไหนใส่ M ใส่ L big size จับมือเดินเคียงกันไปเหนือใต้ภาคกลางอีสานส่งยิ้มให้กันวันวานพ่อแม่พี่น้องลูกหลานกลมเกลียวกันไปตลอดกาลขอเชิญมาเที่ยวเมืองไทย Welcome East Coast West Side รับรองคนไทย so nice Thailand Land of Smile
เฮ้ยแจ๊ดมันอยู่นี้เราไปเที่ยวไหนดีวะ ไปยุโรปปะวะ
โอ้พี่หน้าผมตอมอแม่งก็ไม่ผ่านแล้วเที่ยวเมืองไทยก็ได้พี่บ้านเรามีที่เที่ยวตั้งเยอะตั้งแยะ
อ้าวแล้วเราจะเริ่มที่ไหนดีอะ
จากที่นี่ ยุทธยาละลิวไทยธานีชัยนาทระยองชลบุรีตราดจันทบุรีเชียงรายเชียงใหม่ลำปางพะเยาน่านแม่ฮ่องสอนขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์หนองคายบึงกาฬร้อยเอ็ดเพชรบุรีราชบุรีประจวบกาญจนบุรีระนองกระบี่หาดใหญ่ชุมพรพังงาสงขลาปัตตานีสุราษฎร์ธานีนครศรี เฮ้ย หายใจไม่ทัน
ไปโรงพยาบาลก่อนไหม
เมืองไทยมันช่างสุขีหมดยุคแบ่งพรรคแบ่งสีรักกันไปทั้งปัตตภีทั่วแคว้นแดนสยามสามัคคีขอเชิญมาเที่ยวภาคเหนืออาหารการกินเหลือเฟือน้ำใจไมตรีเอื้อเฟื้อคนเหนือน่ารักจุงเบย
ก็วัดวาอารามมีมากมายช่วงเช้าผมไม่ไหวแล้วกลับมานอนตอนบ่ายพอหัวค่ำผมก็ฟื้นขึ้นมาได้ก็แต่งหล่ออย่างไวแล้วเตรียมตัวไปเดินสายเผาหัวที่แรกต้อง warm up ครับตามสไตล์ดาจิมมันต้องพริม in the club งานแจ่มงานละเอียดและไปต่อที่ Sound Up เชียงใหม่สิครับไม่อยากกลับอติดใจ
จะแอวเหนือปักหมุดมาตามเปิ้ลหาว่าคุณมาสเตอร์บอมีเบอร์ต้องขอเปิ้ลไว้พระธาตุช่อแอเมืองแปะสักสิลงไปต่ออิตรดุษแห่อุตรดิตถ์ไก่ทอดเที่ยงคืนแล้วพอตื่นที่ชายเมียง
เชียงใหม่
ไปหาอาจารย์เฉลิมชัยที่ชายเลียง
เชียงราย
เอาไปเที่ยวไปอาาศเลิศสุดสะพรึงแล้วไปไลฟ์สดกันที่ดอยเหมืองอดึงไหม
สวัสดีน้อง
สวัสดีเจ้า
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
อีน้องคนเหนือกับเจ้า
อย่างถ้าพี่ร้องเพลงเนี้ยฟังนะ เฮ้ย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 สุนัขครับรองเท้าเข้าปากสับปะรดผู้หญิงวิ่งไล่ผู้ชายวิ่งลัดหมาวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่รองเท้า
ฟังเนอ ช่วยโตยช่วยโตยหมาเข้ารองเท้าเข้าป่ามานัดแม่หญิงวิ่งไล่แล้วพอใจวิ่งลัดหมาหกเข้าวัดเลยบ่ได้ใส่ห้องเท้า
มึงมั่วปะเนี่ย
แต่เจ้า
เมืองไทยมันช่างสุขีหมดยุคแบ่งพรรคแบ่งสี รักกันไปทางปัตตภีทั่วแคว้นแดนสยามสามัคคีขอเชิญมาเที่ยวภาคใต้ Welcome you to Southside Let's go the sea and sunshine
ไปปักใต้บ้านเราก็มันดีนี่ไปยะลานราธิวาสหรือจะไปปัตตานีตื่นเต้นไปทุกช่วงทุกวินาทีมีชีวิตชีวาอะดรีนาลีนหลั่งกันทีคนทั่วโลกเขาชอบไปเที่ยวทะเลใต้พบรักที่เมืองไทยตามโขดหินและหาดทรายทะเลสวยงามท้องฟ้าก็สดใสไปฟูมูลกันไหมฝรั่งเข้าไปขึ้นยาน
ลองไปลองตายกับพี่อยากจะเที่ยวแบบไหนอะน้องแรงมาดีที่ป่าตองมีคอนโดติดทะเลของพี่เฟอร์ครบมีระเบียงอามาซีบาซีที่ริมเลนอนกระท่อมมาพักได้บ้านพี่กินนมกินข้าวจิบน้ำสักซองทีชิวๆตามสบายเอาที่น้อง happy ยังไม่อิ่มใช่ไหมน้ำในกระท่อมยังมี
สวัสดีน้องคนใต้ใช่ไหมเนี่ย
ผมคนใต้ผมคนพัทยา
พัทยามันใต้ตรงไหนเนี่ย
พัทยาใต้ไงไฟ
อย่างถ้าพี่ร้องเพลงนี้นะฟังนะ เฮ้ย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 สุนัขครับรองเท้าเข้าปากสับปะรดผู้หญิงวิ่งไล่ผู้ชายวิ่งลัดมาวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่รองเท้า
ว่าอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อมาขับเกลือเข้าป่ายานัดน้องสาววิ่งไล่และพี่บ้าวิ่งลัดมาวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่เกลือ
มึงโง่หรือเปล่าเนี่ย
ชาย yes ma'am
เมืองไทยมันช่างสุขีหมดยุคแบ่งพรรคแบ่งสีรักกันไปทางปัตตภีทั่วแคว้นแดนสยามสามัคคีขอเชิญมาเที่ยวภาคกลางเมืองหลวงรถติดกันบ้างคึกคักกันจนฟ้าสางกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพคนเขาบอกว่ารถติดก็อย่าไปแคร์อย่าไปบ่นอย่าไปสนอย่าไปคิดเล่นเกมมันซะเลยเล่นให้มันสบายจิตแค่รถติดทำอะไรผมไม่ได้หรอกหรือมาดูพัฒนาการด้านคมนาคมเขาสร้างรถไฟฟ้าอันนี้น่าชื่นชมยิ่งติดหนักกว่าเดิมวัวตายควายล้มกัดฟันทนหน่อยเพื่อสบายในวันหน้า
ไอเป็นชาวต่างชาติไอไลฟ์เมืองไทยนั่งตุ๊กๆไปเข้าสารใหม่ก็ตกใจสตาร์ทจากน้ำลงเข้าสารรถคิดเท่าไหร่400แพงเกินงั้นกูเดินเอาก็ได้แล้วไปเจอ lady ไทยชีชวน I ไปนอนโอ้ yes say yes วันไหนเราร้อน morning ตื่นมาพูดสะอายขาอ่อนบอกว่าอยู่อย่าเพิ่งกลับมึงจ่ายตังค์กูมาก่อน
Hello where you going
กูพูดไทยได้
อ้าวเหรอ
I จะไปลุมพินี
อยู่จะไปทำอะไร
I จะไปดูมวยไทย
มวยไทย อายุถ้าไอ้ร้องเพลงนี้ฟังนะ
Come on.
เฮ้ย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 สุนัขคาบรองเท้าเข้าปากสับปะรดผู้หญิงวิ่งไล่ผู้ชายวิ่งลัดหมาวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่รองเท้า
Hey, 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 a dog cat to you go toilet. A dog running, show me the money. Everybody chat, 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 chat. Okay.
มึงมั่วปะเนี่ย
Yes, thank you.
เมืองไทยมันช่างสุขีหมดยุคแบ่งพรรคแบ่งสีรักกันไปทางปัตตภีทั่วแคว้นแดนสยามสามัคคีขอเชิญมาเที่ยวอีสานเสียงพิณเสียงแคนขับขานแซ่บเวอร์จีจ้าคืออาหารเสิร์ฟที่ปาร์ตี้กันน้ำบาน
ไปอีสานม่วนคักหนุกหนานหลายเด้อวัฒนธรรมไหนอย่าได้คิดมา cover ตำปูปลาร้าก็แซบหลายแซบเวอร์จะวัดกันไหมล่ะฮะเรือกระดองเบลอเชยมากนะถ้าไม่รู้จักบั้งไฟลูกไฟพุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำโขงได้ลำซิ่งหมอลำหมอแคนก็โยกย้ายคึกคืนก็ชุดใหญ่รออะไรล่ะไปแซ่
อ้าวมือนี่กะว่ายาวยาวหอแจงใสแข็งเดี๋ยวผู้บ่าวผู้สาวหมู่กันมวนแหงอยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแหงพอกันเถียงนาหากบหาแย่อีสานบ้านเฮาสดหมอของแท้ขัวแมงกุจีนำกันเป็นแกงกุจิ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 แกง
เฮ้ยน้องคนอีสานเหรอเนี่ย
แมนครับผม
อย่างคนอีสานฟันเขาเรียกอะไร
แคว
แล้วฟันโยกล่ะ
แขวโคย
แขนโยกอ่ะ
แขนโคย
หัวโยกอ่ะ
ก็หัวโยกนี่แหละ
อย่างถ้าไปร้องเพลงนี้นะฟังนะ เฮ้ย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 สุนัขคาบรองเท้าเข้าปากสับปะรดผู้หญิงวิ่งไล่ผู้ชายวิ่งลัดหมาวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่รองเท้า
เชิบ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 หมาคาบเกิบเข้าป่าบางนัดผู้หญิงแลนไล่และผู้ชายแลนลัดหมาแลนเข้าวัดเลยบ่ได้ใส่เกิบ
มึงอีกแล้วใช่ไหม
เมียน
เมืองไทยมันช่างสุขีหมดยุคแบ่งพรรคแบ่งสีรักกันไปทางปัตตภีทั่วแคว้นแดนสยามสามัคคีรวมกันเดินหน้าประเทศไทยฝั่งโน้นฝั่งนั้นฝั่งไหนใส่ M ใส่ L big size จับมือเดินเคียงกันไปเหนือใต้ภาคกลางอีสานส่งยิ้มให้กันวันวานพ่อแม่พี่น้องลูกหลานกลมเกลียวกันไปตลอดกาลขอเชิญมาเที่ยวเมืองไทย Welcome East Coast West Side รับรองคนไทย so nice Thailand land of smile เมืองไทยมันช่างสุขีหมดยุคแบ่งพรรคแบ่งสีรักกันไปทางปัตตภีทั่วแคว้นแดนสยามสามัคคีรวมกันเดินหน้าประเทศไทยฝั่งโน้นฝั่งนั้นฝั่งไหนใส่ M ใส่ L big size จับมือเดินเคียงกันไปเหนือใต้ภาคกลางอีสานส่งยิ้มให้กันวันวานพ่อแม่พี่น้องลูกหลานกลมเกลียวกันไปตลอดกาลขอเชิญมาเที่ยวเมืองไทย Welcome East Coast West Side รับรองคนไทย so nice Thailand land of smile